เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และเราจะเห็นในอนาคตว่าเทคโนโลยีจะ disrupt ในทุกธุรกิจมากขึ้น หนักขึ้น เร็วขึ้น ผมสมชาย เมฆสุวรรณโรจน์เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท ไอ แอนด์ ไอ กรุ๊ป จำกัดมหาชน ก็เหตุผลที่เราทำเรื่องเทคโนโลยีมาตลอดเนี่ยด้วย background ของตัวผมเองเนี่ยก็คือร่ำเรียนมาทางนี้นะฮะเรียนเรียนเกี่ยวกับ computer science มาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่มหาลัย ก็ส่วนตัวก็จะ passionate เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีมาตลอด แล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นเลยว่าตอนที่เข้ามหาลัยเนี่ยเราจะต้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเรื่องของคอมพิวเตอร์ก็ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาศัยความรู้ จากสิ่งที่เราได้เรียนมา แล้วก็มาเอามาในใช้ในการทำธุรกิจตลอดมาครับ ก็จะเราจะโฟกัสอยู่เฉพาะธุรกิจที่เรามีความ มีความถนัดมีความเชี่ยวชาญ ผมอยู่ในยุคตั้งแต่เปลี่ยนผ่านตั้งแต่จากระบบคอมพิวเตอร์แบบโบราณที่มันเป็นระบบปิดนะผมก็เป็นคนที่นำที่เรียกว่าเป็นระบบเปิดนะฮะสมัยก่อนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะคุยกับใครไม่ได้ เป็นระบบปิดทั้งหมด เข้าสู่ระบบเปิดนะครับเป็นระบบที่เรียกว่าเป็น Open System มาจนถึงเรื่องของการนำแอปพลิเคชันทางด้านธุรกิจ เพราะสมัยก่อนเนี่ยระบบคอมพิวเตอร์คุณอยากจะใช้งาน มันไม่มีแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยให้คุณซื้อหาเอามาใช้ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว คุณก็ต้องมานั่งค่อยๆเขียน ซึ่งมันมันมันช้า time to market มันไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ ผมก็ไปหาไอ้ซอฟต์แวร์ที่มันเป็นแอปพลิเคชัน แล้วก็เป็นคนที่ผมเป็นคนรุ่นแรกๆเลยที่นำซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าเป็นระบบ อี อาร์ พี เข้ามาเผยแพร่บุกตลาดในประเทศไทย จนกระทั่งเทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนผ่านมาสู่ยุคของ Client Server ก้าวเข้ามาสู่ในยุคของ Cloud Computing ผมก็เป็นคนแรกๆเลยในประเทศไทย ที่เป็นคนที่แนะนำในเรื่องของ Cloud Computing ในประเทศไทย แล้วก็หาแอปพลิเคชันทางด้านธุรกิจที่มันอยู่บน Cloud นะฮะนำเข้ามาบุกเบิกในประเทศไทยเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่ายากลำบากนะฮะในการที่จะต้องค่อยๆ educate ตลาด educate ลูกค้าให้เข้าใจถึง ประโยชน์ของไอ้ระบบ Cloud Computing อะไรต่างๆ จนกระทั่งเกิด adoption จนกระทั่งเวลานี้ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าทุกอย่างตอนนี้มันต้องขึ้นไปอยู่บน Cloud ทั้งหมด อันนั้นก็คือสิ่งที่เราทำมาตลอดครับ ก็ก็คำถามเรื่องเรื่อง เอ ไอ เนี่ยนะฮะว่า เอ ไอ จะมาทดแทนคนอีกหน่อยคนจะตกงานแล้วผมไม่กังวลตรงนั้นเลย เหตุผลเพราะอะไร เพราะผมสร้าง เอ ไอ ผมใช้คนของผมนี่แหละสร้าง เอ ไอ นะครับเพราะจะเห็นว่า solution ที่เราทำให้กับลูกค้าของเราเนี่ยเราได้เริ่ม embed เรื่องของ เอ ไอ capability นะฮะความสามารถนะฮะในการที่จะทำงานแทนคน process อะไรที่ทำซ้ำๆกัน แล้วก็ให้ให้ให้ machine เนี่ยมันเรียนรู้ แล้วก็สามารถที่จะทำงานโต้ตอบกับมนุษย์ได้อย่างชาญฉลาดไอ้นี่ก็คือสิ่งสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทเนี่ยผมก็มีปณิธานแน่วแน่ว่าทำยังไงเนี่ยเราถึงจะเป็นผู้ที่จัดหาเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลก แล้วก็ทำให้ธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยสามารถเอาเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเหล่านั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ แล้วก็ช่วยพัฒนาภาคธุรกิจของเรา เพราะว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเวลา sector ที่ทำการแข่งขันในเวทีโลกก็คือ sector ที่เป็น private sector นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็คือว่าทำยังไงเนี่ยจะเสริมความแข็งแกร่งติดเขี้ยวเล็บให้กับเขา นั่นนั่นก็คือสิ่งที่ที่เราทำมาตลอดทำอย่างไรที่จะให้ภาคธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันได้ในเวทีการค้าโลก สามารถที่จะเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมาสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ธุรกิจในทุกอุตสาหกรรมโดน disrupt ด้วยเทคโนโลยี ในแง่ของการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็สามารถที่จะทำให้ประเทศไทยยืนหยัดอยู่ได้ในเวทีการค้าโลก แน่นอนครับ อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของ Cloud Computing นะครับ อันถัดไปก็คือในเรื่องของ Enterprise Software ที่เป็น Enterprise Software ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นไอ้ระบบงานที่เอาไปช่วยทาง Back End Back Office ของลูกค้า หรือระบบงานที่เอาไปช่วยทางด้าน Front End ด้านที่มันจะต้องเกี่ยวข้องอากับลูกค้า แม้กระทั่งการสร้าง Customer Experience บน Digital Channel ต่างๆนะฮะซึ่งไอ้ตรงนี้คือคือ Core Technology ที่เรา provide ให้กับลูกค้าของเรา และแน่นอนครับเวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีที่สำคัญเวลานี้ก็คือในเรื่องของ Data ธุรกิจทุกวันนี้คุณจะต้องใช้ Data นะฮะเราไม่สามารถทำธุรกิจกันแบบเดิมๆ ทุกวันนี้โลกมันเต็มไปด้วย Data มันเต็มไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น Data ที่อยู่ในองค์กรของคุณ ไม่ว่าจะเป็น Data ที่อยู่ภายนอกองค์กร Data ที่อยู่บนโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ พวกนี้ทำยังไงเราจะเอา Data จำนวนมหาศาลเนี่ยมาทำให้มันเกิดประโยชน์ นอกจากการทำเรื่องของ Data Analytics เรายังต้องมองไปจนถึงสิ่งที่เรียกว่า Data Monetization เอา Data มา turn ให้มันเป็น Revenue ให้ได้ สร้างการเติบโตให้กับธุรกิจต่อยอดธุรกิจไปได้ ก็คือเทคโนโลยีในเรื่องของการทำ Advanced Analytics นี่ก็คือเทคโนโลยี Stack หลักๆที่ทางเราทำอยู่ สิ่งที่เราทำสองอย่าง อย่างหนึ่งก็คืออันนึงเราเราก็ต้องการทำ อาร์ แอนด์ ดี ของตัวเองด้วย เพื่อที่จะได้สร้างทรัพย์สินทางปัญญา มีแพลตฟอร์มที่เป็นของตัวเอง ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากนะฮะมันไม่มีใครที่เก่งทุกเรื่อง และเนื่องจากว่า landscape ที่เราทำให้กับลูกค้าเนี่ยหมายความว่าในเรื่อง transformation เนี่ย landscape ที่เราทำมันใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยที่จะดูกระแสของโลกนะฮะถ้ามันมีเทคโนโลยีอะไรที่เราเห็นว่าเนี่ยคือเทคโนโลยีแห่งอนาคตเนี่ยคือเทคโนโลยีที่มันจะเปลี่ยนโลก เปลี่ยนวิธีการในการที่จะ conduct business เราก็จะคอยเอาเทคโนโลยีพวกนั้นเข้ามา แล้วก็นำเสนอให้กับกลุ่มลูกค้าของเรา อันนั้นก็คือสิ่งที่เราทำมาตลอดครับ แน่นอนครับว่าในเมื่อธุรกิจเราก็คือการเป็นที่ปรึกษาด้านดิจิทัลและก็เทคโนโลยี รายได้ส่วนแรกก็คือมาจากค่าบริการ นะฮะเป็นค่าบริการทางวิชาชีพนะฮะในแง่ของอการให้คำปรึกษา ในแง่ของการออกแบบ พัฒนาระบบให้กับลูกค้า นะส่วนนี้ก็คือรายได้จากการให้บริการ ทีนี้ส่วนที่ สอง ก็คือว่าเนื่องจากว่าเราเป็นผู้ provide เทคโนโลยีในเรื่องของ enterprise software ด้วย มันก็จะมีรายได้ที่มาจากให้บริการเป็นเรียกว่าเป็นค่าเช่าใช้ซอฟต์แวร์ แบบที่เรียกว่าเป็น software subscription model นะครับเพราะฉะนั้นรายได้หลักๆก็มาจาก สอง ส่วน ส่วนแรกก็คืองานบริการ ส่วนที่ สอง ก็คือเป็นค่าเช่าใช้ซอฟต์แวร์ เนื่องจากว่าซอฟต์แวร์ของเราตอนนี้ทั้งหมดนะเกือบทั้งหมดก็อยู่บนคลาวด์มันก็คือเป็นค่าเช่าใช้ซอฟต์แวร์ ซึ่งจ่ายเป็น subscription รายปีนะครับ อันนี้ก็คือ สัดส่วนรายได้ ซึ่งปัจจุบันสัดส่วนรายได้ สอง ส่วนนี้ก็จะประมาณครึ่งๆนะครับ แล้วก็รายได้ที่มาจากไอ้ตัวที่มันเป็นซอฟต์แวร์ subscription เนี่ย มันก็เป็น software as a service Software as a service ก็คือมันจะเป็น recurring model จะเกิดเป็นรายได้ประจำนะครับ เป็น recurring revenue ซึ่งลูกค้าจะต้องต่ออายุในการใช้ซอฟต์แวร์รายปี ถ้าเราพูดถึงการเติบโตของบริษัท ผมชวนให้มองภาพใหญ่ก่อน มองทั้งโลกเลยนะฮะ ถ้าเรามองทั้งโลกเนี่ย เราจะเห็นว่าเศรษฐกิจโลกหรือ จี ดี พี ของโลกเนี่ย เวลานี้เขาดูกันว่า จี ดี พี ของโลกเนี่ย มันมี จี ดี พี ของธุรกิจของโลกที่มันเป็นแบบ old economy กับ จี ดี พี ขนาดของของเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วย ดิจิตอลเทคโนโลยีนะครับ เวลานี้เนี่ย ไอ้ขนาดของเศรษฐกิจที่มันขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีมันโตขึ้นทุกปี ในขณะที่ขนาดเศรษฐกิจของโลกที่มันเป็น old economy มันจะเล็กลงเรื่อยๆ ใน สอง ปีข้างหน้า ขนาดเศรษฐกิจของโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีจะโตกว่าขนาดของเศรษฐกิจที่เป็น Old Economy แล้วนี่ถามว่า IIG เราอยู่ตรงไหนในในไอไอแนวโน้มในกระแสตรงนี้เพิ่งอยู่ในจุดเพิ่งเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในใน industry นี้เนี่ยมันจะเป็น industry ที่มีการเติบโตสูงที่สุดนะครับ ทีนี้มีบางท่านเนี่ยเขาก็บอกว่าอ๋อแน่นอนเทคโนโลยี sector ตอนนี้ก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของโควิด แต่ผมบอกไม่ใช่เลยนะฮะอยากให้มองไกลกว่านั้น จริง ๆ เรื่องถ้าเราพูดเรื่อง digital transformation เนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อนโควิดด้วยซ้ำไป เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะในทุก industry ในทุกอุตสาหกรรมถูก disrupt ด้วยเทคโนโลยี เขาเห็นความจำเป็นว่าเขาต้องปรับเปลี่ยน ถ้าเขาไม่ adopt เทคโนโลยี เขาจะพ่ายแพ้ เขาจะไม่สามารถที่จะอยู่ในตลาดได้ มันเกิดขึ้นก่อนโควิดแล้ว แต่ไอ้พอโควิดมันมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ โควิดมันเป็น catalyst มันเป็นตัวเร่ง ไอ้การเปลี่ยนผ่านที่ค่อยๆทำค่อยเป็นค่อยไป เขามองเห็นเลยว่าฉันต้องทำและทำอย่างเร่งด่วน รอไม่ได้ พรุ่งนี้ก็รอไม่ได้ ต้อง act now อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ผมเรียนว่าไม่ว่าโควิดมันจะอยู่กับเราไปอีกนานเท่าไหร่ก็ตามแต่ once เมื่อเมื่อมันจบนะฮะถามว่าไอ้ digital transformation มันจะหมดตามโควิดไปไหม ไม่ครับ จะยังอยู่แถมดีกรีนะความจำเป็นที่คุณจะต้องเร่งปรับตัว จะยิ่งรุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น เพราะอะไรครับ เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และเราจะเห็นในอนาคตว่าเทคโนโลยีจะ disrupt ในทุกธุรกิจมากขึ้น หนักขึ้น เร็วขึ้น อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะในอนาคต